สำนักงานสหกรณ์จังหวัดยโสธร ได้จัดกิจกรรมตามโครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน เพื่อพัฒนาและปรับปรุงสภาพแวดล้อมของสถานที่ทำงานให้เหมาะสม และเอื้อต่อการมีความสมดุลที่ดี ระหว่างสุขภาพและชีวิตคนทำงาน ภายใต้หลักสี่ประการ คือ สะอาด ปลอดภัย สิ่งแวดล้อมดี และมีสุขนิสัย นายปรีชา ลาภารัตน์ สหกรณ์จังหวัดยโสธร พร้อมด้วยบุคลากรสำนักงานสหกรณ์จังหวัดยโสธร ร่วมกันจัดกิจกรรมเพื่อขับเคลื่อนนโยบายของกรมส่งเสริมสหกรณ์ในการดำเนินโครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน ให้เกิดผลเป็นรูปธรรม โดยได้ดำเนินการจัดกิจกรรมต่างๆ ตามเกณฑ์การประเมินสองส่วนดังนี้ ส่วนที่หนึ่ง การสนับสนุนขององค์กรและการมีส่วนร่วมของผู้ปฏิบัติงาน ส่วนที่สอง เกณฑ์สะอาด ปลอดภัย สิ่งแวดล้อมดี มีสุขนิสัย สหกรณ์จังหวัดยโสธร ได้กำหนดนโยบายการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน และอนามัยสิ่งแวดล้อม มีการประชุมวางแผนการจัดกิจกรรม พร้อมทั้งคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงาน แจ้งเวียนให้บุคลากรทุกคน รับทราบและถือปฏิบัติ และได้แต่งตั้งคณะกรรมการตรวจประเมิน เพื่อตรวจติดตาม ทบทวน และประเมินผล โดยคณะทำงานได้ติดตามและประเมินผลแบบตรวจประเมินแล้วจำนวนสองครั้ง ทั้งในสำนักงานสหกรณ์จังหวัด และกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ทั้งสี่กลุ่ม โดยบุคลากรทุกคนมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง เกณฑ์สะอาด บุคลากรทุกคนได้ร่วมกันทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ ทั้งห้องทำงานและอาคารสถานที่ บริเวณพื้นทางเดิน โต๊ะทำงาน โต๊ะกลาง มุมกาแฟ ตู้หรือชั้นเก็บเอกสาร เครื่องโทรศัพท์ คอมพิวเตอร์ ห้องพัสดุและห้องน้ำ ห้องส้วม โดยใช้หลักกิจกรรม ห้า ส คือ สะสาง สะดวก สะอาด สุขลักษณะ และสร้างนิสัย มาดำเนินการและมีการจัดกิจกรรม Big Cleaning Day เพื่อร่วมกันทำความสะอาดใหญ่จำนวนสองครั้ง เกณฑ์ปลอดภัย เพื่อการทำงานที่ปลอดภัย ได้มีการประกาศแผนป้องกันและระงับอัคคีภัยของหน่วยงาน มีการให้ความรู้และซักซ้อมวิธีปฏิบัติเมื่อเกิดอัคคีภัย มีการตรวจสอบอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน และกำหนดเวลาเปิดปิดแอร์ ปิดน้ำ ปิดไฟ เมื่อเลิกใช้ มีจุดจอดรถยนต์ รถจักรยานยนต์ สำหรับเจ้าหน้าที่และผู้มาติดต่อราชการ โดยจะมีป้ายชื่อระบุชัดเจนในแต่ละจุด เกณฑ์สิ่งแวดล้อมดี มีการจัดสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมกับการทำงาน โดยในห้องทำงานมีแสงสว่างอย่างเพียงพอ มีการระบายอากาศที่ดี อุณหภูมิเหมาะสม มีป้ายเตือนห้ามส่งเสียงดังรบกวนการทำงาน มีการจัดให้มีที่รองรับขยะมูลฝอยอย่างเหมาะสม มีป้ายบอกทิศทางและเส้นจราจร และบริเวณอาคารสำนักงาน มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ให้ดูสวยงามและสะอาดอยู่เสมอ เกณฑ์มีสุขนิสัย บุคลากรทุกคนจะจัดเก็บและทำความสะอาดโต๊ะทำงานของตนเอง ให้อยู่ในสภาพสะอาดเรียบร้อย พร้อมปฏิบัติงานอยู่เสมอ มีการรณรงค์การลดเลิกบุหรี่และสิ่งเสพติด โดยห้ามสูบบุหรี่ภายในอาคาร มีเขตพื้นที่สูบบุหรี่และติดป้ายชัดเจน ก่อนเข้าในบริเวณอาคารสำนักงาน บุคลากรทุกคนจะต้องสวมหน้ากากอนามัย วัดอุณหภูมิร่างกาย และล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และจัดให้มีกิจกรรมออกกำลังกายทุกวันพุธหลังเลิกงาน โดยการเต้นแอโรบิก เพื่อเป็นการเสริมสร้างความสามัคคีและความสัมพันธ์ของบุคลากรในหน่วยงาน